วันนี้ต้องบอกว่าดีใจที่เห็นเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ แวะมาเยี่ยมเราถึงบางปะอินทีเดียวนะครับ ก็ หลักการไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะฮะเรามีเป้าประสงค์ที่แน่นอน ทำเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อความสุขทำเพื่อคนในองค์กร ทำเพื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับเป็นก็ถือโอกาสกล่าวต้อนรับในฐานะเป็นอดีตประธานกล่าวต้อนรับน้องๆพี่ๆทุกคนที่วันนี้ให้เกียรติกับ Western Digital มากๆเลยนะครับที่มาเยี่ยมเราถึงบางปะอิน
ถ้าถามถึงความคาดหวังนี่ก็มีหลายอย่างเนาะอันแรกเลยก็คือเรื่องว่าเราไปดูเขาก่อนว่าเขาทำอย่างไรเราเป็นยังไงครับ แล้วก็จะได้นำมาปรับปรุงเนาะแล้วก็ ของ First Digital เขาก็คงมีอะไรดีที่สามารถที่จะดึงคนตั้ง 4,000 หรือ 4,000 5,000 คนให้อยู่กับเขาได้ แล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขนะครับ
คือในเชิงของ เจ้าของธุรกิจที่พยายามจะแสวงหาผลกำไรจากพนักงานที่พยายามจะสร้างรายได้เขาไปด้วยกันได้อย่างไร สำหรับคนที่ อายุงานมากๆเขาอยู่กันได้อย่างไรถึงขนาดนี้ครับ
ไปดู back ที่ของเขานะคะ ว่าตรงไหนส่วนที่เขาดีแล้วเราสามารถทำได้เราก็มาปรับใช้กับบริษัทเราเนี้ยนะคะอย่างเช่นกิจกรรม Happy 8 ที่เขาทำแล้วมันดีแล้วประสบผลสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะ เราอยากให้บริษัทของเราเป็น
สวัสดีทุกท่านค่ะ ในนามตัวแทนของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะสู่การเดินทางไปยังบริษัทอะไรคะที่เราจะไปคะ WD ย่อมาจาก Western Digital นะคะ ซึ่งเป็นถือได้เลยค่ะว่าเป็นบริษัทที่ทำกิจกรรม Happy Workplace อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ในขณะนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับที่ทางบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอล ให้เกียรติ ทางโคราชได้มาเยี่ยมชมนะครับ เป็นที่ทราบดีว่าเรา ได้รับทราบข้อมูลจากทาง เวสเทิร์นดิจิตอลเนี่ยนะครับว่าเป็นองค์กรที่ทำเรื่องความสุขเนี่ยมานานแล้วก็ประสบผลสำเร็จแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เกิดน้ำท่วมนะครับ ทางบริษัทนี้ก็ ฟื้นได้เร็ว พนักงานมีความรักกัน และสามารถทำให้ ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ผู้ที่ต้องการให้เกิดความสุขในองค์กร นะครับ Esan Society Happy Workplace นะครับที่เปิดตัวโครงการไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นะครับซึ่ง WD ก็มีโอกาสได้ไปแชร์ที่โคราชเหมือนกันนะครับก็ ยินดีต้อนรับมากนะครับเพราะว่านี่เป็นคณะที่ใหญ่มากที่สุดเหมือนกันนะครับที่มาเยี่ยมชมบริษัทเราไม่เคยเปิด บริษัท120 คนรับคณะเยี่ยมชม ก็ถือว่านี่เป็นส่วนหนึ่งที่ซึ่งเราก็เป็นความภูมิใจของบริษัทที่บริษัทหลายๆบริษัทแล้วก็สภาอุตสาหกรรม จังหวัดนครราชสีมาให้ความสนใจกับบริษัทเรา
ถามคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับ ก่อนที่เดี๋ยวจะให้คุณพรณรงค์ ลงรายละเอียดถึงโปรแกรม Happy Workplace ที่เรามี ใครอยากจะถามอะไรอยากจะเสนออะไรเชิญเลยครับ
วันนี้เนี่ยในคณะของเราเนี่ยทีมงานส่วนใหญ่นะคะเป็นในระดับ ผู้บริหารระดับกลางแล้วก็ระดับล่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็กังวลเหมือนกันค่ะอย่างที่พี่แซมบอกว่าต้องให้เบอร์หนึ่งในเห็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรนะคะที่จะให้ผู้บริหารระดับสูงได้สนับสนุนโครงการนี้ค่ะพี่แซมมีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างไหมคะ
บอกอย่างนี้แล้วกันว่าพอเราทำ Happy Workplace เนี่ย เราเห็นตัวเลขการลาออกเนี่ยลดลงถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นการรักษาเนี่ยต้องมาก่อนนะ การจ้างเนี่ยมาที่หลัง
Happy Eight นะฮะ
ครับ
1 ใน 8สำหรับท่านนะฮะสำหรับท่านท่านโดนใจข้อไหนมากที่สุดครับผม
ต้องวัดครับ วัดด้วย questionnaire วัดด้วย คำถาม วัดด้วยอิสระในการที่เขาจะตอบกับเรา อย่าให้เขารู้สึกว่าเขียนไปแล้วเดี๋ยวซุปรู้ จะเป็นไรไหมเนี่ย อย่างเงี้ยผิด เป็น WD เนี่ย ถ้าเรียงตามลำดับกราฟแล้วเนี่ย Happy Heart คือเรื่องที่เราทำไปมากที่สุด
ก็คือในเรื่องของการสื่อสารนะคะทำยังไงจะสื่อสารถึงพนักงานได้เร็วแล้วก็ทั่วถึง
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการย้ำคนทุกคนว่าการสื่อสารสำคัญ เพราะฉะนั้นแต่ละ layer แต่ละหัวหน้าลูกน้องเนี่ยจะต้องมีการคุยกันบ่อยๆ อันดับ2องค์กรเยอะๆเนี่ย คุณจะสังเกตว่าจำเป็นที่จะต้องมีบอร์ดเยอะ และที่สำคัญที่สุดนะฮะ บอร์ดที่จำเป็นเรียกว่าบอร์ดเอกอะบอร์ด A อะ บอร์ดนี้คุณต้องสั่งให้พนักงานว่าทุกคนต้องอ่านนะ เพราะบางทีเนี่ยคุณไปบอร์ดเนี่ยคุณจะเจอเรื่องโอ้โหบางทีติดกันเต็มไปหมดแล้วตัวหนังสือเล็กกระตึงหนึ่งนะอ่านไม่ไหวหรอกเต็มมีแต่ ข้อความอ่ะไม่มีภาพไม่มีอะไรเลย เด็กก็เบื่ออ่านผ่านแล้วอ่านไปแล้วก็ไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย เสร็จแล้วพอคุณจะติดเรื่องที่จำเป็นปุ๊บนี่เด็กไม่ได้อ่านละ เพราะคุณทำพลาดมาตั้งแต่ต้นไง เพราะนี้คุณต้องมีบอร์ดเนี่ยสมมติโรงงานคุณมี10บอร์ดเนี่ยคุณต้องบอกกับเด็กว่า2บอร์ดนี้นะ must read ต้องอ่านอีก8บอร์ดก็ อยากอ่านก็อ่านไม่อยากอ่านก็ไม่ต้องอ่าน
การเดินทางมาครั้งนี้เราถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์อย่างยิ่งนะได้รับความรู้ กลับไปได้รับแรงบันดาลใจกลับไป แต่ละท่านคงไม่มากก็น้อยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณพรณรงค์ได้เน้นย้ำนะครับ ได้เห็นในจาก Presentation นะโครงสร้างที่จำเป็นต้องจัดตั้งให้มี ในฐานะตัวแทนของโครงการและในฐานะตัวแทนของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณบริษัทเวสเทิร์นดิจิตอลประเทศไทยจำกัดเป็นอย่างยิ่ง
คือถ้าการทำกิจกรรมอะไรก็แต่ที่เราทำแล้วเราไม่มีการประเมินผลเนี่ยเราจะไม่สามารถรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย มันอยู่ในระดับไหนนะครับถ้าไม่มีการประเมินผลการพัฒนามันจะไม่เกิดเพราะฉะนั้นทุกกิจกรรมที่เราทำการประเมินผลเนี่ยเราจะมองใน2มุมมองก็คือมุมมองของในเรื่องของการที่จะพัฒนา กิจกรรมต่างๆให้มันดีขึ้น หรือการทำกิจกรรมต่างๆแล้วแต่ว่าประสบความสำเร็จหรือมากน้อยเพียงใดนั่นคือมุมมองของการทำกิจกรรม เราต้องรู้ว่าคนองค์กรเราเนี่ยมีความสุขอยู่ในระดับไหน และสิ่งไหนที่เขายังขาดใน8มิติของความสุข เขาควรจะพัฒนาสิ่งไหนเราจะได้จัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับสิ่งที่ออกมาจากผลการประเมิน
ได้ความรู้เกี่ยวกับ Happy 8 เยอะมาก ตั้งแต่เริ่มต้นเลยดูวิดีโอเรื่องน้ำท่วมของ WD แล้วรู้สึกภูมิใจมากที่เขาให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม โดยที่เขาไม่ได้ละเลยนิ่งเฉยเพื่อรอน้ำลดนะคะเขาเริ่มต้นตั้งแต่น้ำท่วมปั๊บเขาเริ่มจัดการเครื่องมือเครื่องจักรของเขาเพื่อรอน้ำลดปั๊บก็สามารถเดินเครื่องต่อได้เลยอะค่ะ
สิ่งที่ได้รับจากการดูงานของ WD นะครับทำให้เราเห็นรูปแบบของการจัดการ Happy Workplace ในสถานประกอบการของ WD ซึ่งมีกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรมทั้ง 8 ข้อเลยนะครับ สิ่งที่เราได้รับในวันนี้นะครับ ในบางสิ่งเราสามารถที่จะนำไปปรับใช้ในองค์กรได้นะครับ สิ่งเราจะทำอย่างไรที่จะนำประยุกต์กิจกรรมที่ได้รับ ไปปรับใช้ในองค์กรเพื่อให้สู่การเป็นรูปธรรมให้ได้มากที่สุดนะครับ เรายังรู้สึกดีๆกับ WD นะครับที่ทำให้พนักงานมีความสุข แล้วเราก็มีความสุขกับ WD ด้วยครับ
คือที่นี่เป็นเหมือนเราบริษัทที่ว่าเจริญมากเลยคือความสะอาดความเป็นระเบียบ นะคะ ตรงนี้ดูแล้วดีมากเลย
จากการที่มาดูงานตรงนี้ก็รู้สึกว่า บริษัทนี้เป็นเหมือนบริษัทต้นแบบเลยค่ะที่ว่าจะทำในเรื่องของ work plan ค่ะ แล้วในเรื่องของการอบรมก็โอเคค่ะ ฟังแล้วก็ คือดูแล้วมีความสุขอ่ะคิดว่าเราเอาไปทำได้ในตัวนี้